ไป อ๋อตังอยู่ในรถ
อย่าไปคิดเสียใจคนดีดอกไม้นี้อยู่ที่ใดก็งดงามจะเป็นดอกไม้ที่วางในแจกันหรือเป็นดอกไม้อยู่ข้างทางก็ดี เพราะสุดท้ายมันก็คือดอกไม้ที่ใครต่อใครเฝ้าหวังเพื่อเชยชมแต่คุณค่าของมันจะเพิ่มขึ้นลดลง ก็อยู่ณตรงที่มันเติบโต ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดจะเป็นดังใจให้เราได้ทุกที อย่างคนนั้นบอกว่าสิ่งนี้ดี หรือมันอาจดีแค่เพียงเขาเอง ถ้าอย่างนั้นอย่าได้ไปคิดว่าในชีวิตจะต้องมีที่ดีที่สุดเพราะคำว่าดีที่สุดแต่ละคนมันอยู่ที่ใจของตนยินดี คุณค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทาง
ต้องมาผ่านทางรถไฟอ่ะ
หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา บางครั้งก็ดูไร้ค่าถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา
ก่อนเคยคิดว่าตัวเองไม่ได้ฤดูสมบูรณ์เหมือนใครใครแต่มาวันนี้ก็เพิ่งเข้าใจ ไม่มีใครไหนจะถูกใจคนทั้งโลก อย่างดอกไม้
เขายอดนั้นอ่ะชื่อเขาพี่โก้
ที่ราคาแพงก็เหี่ยว
ปีนคืออะไร
ปีนเขาอ่ะ
เฉาถูกแมลงกัด
หมายถึง
เดิน
กินได้เหมือนกันหรือเป็นดอกไม้อยู่บนภูเขาสูงชันพอผ่านนานวันก็ร่วงโรยลงสู่พื้นบางสิ่งนั้นฉันเคยว่าดีพอผ่านนานปีก็มีอื่นใดมาทดแทนแต่คนเราวันนี้สวยงามตกแต่ง
อ๋อเดิน
กลับเปลี่ยนแปลงเมื่อสวยชรา คุณค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคน ดอกไม้ข้างทางถนนหากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา บางครั้งจะดูไร้ค่าถ้าที่แห่งนั้นไม่ควร
ห้ามตกปลา
เรา
เอาคนไปลงรีสอร์ทพี่เขาอะบอกพี่พลว่าพี่พลบอกว่าที่นี่มีที่ลงเรือด้วยนะ แม่งปั่นจักรยานมันไม่ได้ร้อนมากอะพี่มด
ได้วิวไหม
คุณค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน
นี่เขาน่าจะมาหาของป่า
หากมองจากคนที่ชอบตัวสวย ชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา
เป็นไงเปลี่ยนคันแล้วเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะ
บางครั้งก็ดูไร้
ดีขึ้นเยอะเหรอ
ระวังตกน้
ค่า ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ควรคู่เรา จึงเป็นคำถา
โล่งเลยลูก
มมานานแสนนานว่าใครกันนะที่สวยงามนาน
ใช่มันไปทะลุออกพระรามสอง
แต่สุดท้าย
คลองโคนมั้ง
จงจำไว้เถิดคนเราทั้งหมดงามเลิศเท่ากันบางคนนั้นก็สวยงามจากใจบางคนใช้คำพูดให้สวยงาม บางคนมี
คนมาก็ได้เงินนะ
รูปร่างที่งดงามสุดท้ายก็ตามอยู่ที่ใครจะเข้าใจ
เพราะชีวิตมันเป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควร
หอย
เข็มนาฬิกาไม่เคยหยุด
อ๋อหอย
อย่าแปรปรวนกับคำพูดของคน
ครับ ไซส์ใหญ่ 350 ครับปูแน่นนะปูแน่นกับไม่แน่น
เพราะสุดท้ายนานาประการไม่
ขาตรงนี้เหรอคะ
จับดูดิ
ได้เกิดมาแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่
เอากลับไปไม่ได้เลยเอากลับไปไง
ความงามของมันก็ต่างกัน
ไประวังนะ
ไม่เป็นไรครับ
ออกไป
มันไม่กลับมาหนีบเราแน่
อยู่ที่ใคร
มันยังไม่ตายนะแต่ว่ามันคือมันเพลียแย่แล้ว
จะเธอ
เฮ้ย
โต
เดี๋ยวหนีบหน้า
ลองอลิสเลียดูดิ
เค็มไหม
เค็มเปล่า
พอ
พี่ลองอลิสเลียก้าวดูดิเค็มเปล่า
อยากได้ อ่ะ
ไม่ใช่แต่ปล่อยมือแล้วก็เอามือเลียมือตัวเองก็ได้
อยากได้อะเนาะ
เราไปไม่ได้เราไปไง
ของน้อยเหรอพี่ของตอนนี้
มันที่น้ำตกมันไล่ลงมา แล้วบางที
มันกลางอยู่ระวังมันหนีบมือ
น้ำตามน้ำฆ่า
สดสดเลย
เออตอนนี้ปล่อยไง
ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าห้อยอะไร
ถึงไหมถึงนี่เหรอ
ซึ่งพี่
น่ากินนะ
ป้าระวังมันหนีบมือ
อย่างเงี้ย
บีบได้นะตรงนั้นน่ะใช่ไหมคะ
อย่าไปคิดเสียใจคนดีดอกไม้นี้อยู่ที่ใดก็งดงามจะเป็นดอกไม้ที่วางในแจกันหรือเป็นดอกไม้อยู่ข้างทางก็ดี เพราะสุดท้ายมันก็คือดอกไม้ที่ใครต่อใครเฝ้าหวังเพื่อเชยชมแต่คุณค่าของมันจะเพิ่มขึ้นลดลง ก็อยู่ณตรงที่มันเติบโต ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดจะเป็นดังใจให้เราได้ทุกที อย่างคนนั้นบอกว่าสิ่งนี้ดี หรือมันอาจดีแค่เพียงเขาเอง ถ้าอย่างนั้นอย่าได้ไปคิด